สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีตั้งรหัสผ่านแอป LINE ไม่ให้ใครดูข้อมูลของเราได้ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีตั้งรหัสผ่านในแอป LINE นะครับ เพื่อไม่ให้บุคคลอื่นมาเข้าดูข้อมูลของเราได้นะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป LINE นะครับ เข้าแอป LINE ไปเลย เมื่อเข้ามาที่แอป LINE นะครับ ให้เรากดมาที่หน้าหลัก มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักแล้ว ให้เรามาแตะที่ฟันเฟืองข้างขวาตรงนี้นะครับ ข้างบนขวาตรงนี้นะครับ กดไปเลย เมื่อเด้งมาหน้านี้แล้ว ให้เรามาเข้าที่หัวข้อความเป็นส่วนตัวตรงนี้ครับ กดไปเลย เมื่อมาหน้านี้ให้เรามาเลือกที่หัวข้อล็อกรหัสผ่าน ตรงนี้นะครับอ้อขอบอกก่อนนะครับ ถ้าเราล็อกรหัสผ่านแล้ว ถ้าเราจำรหัสไม่ได้ เราต้องลบแอป LINE แล้วติดตั้งใหม่อีกครั้งนะครับ แต่เราก็เอาที่เราจำได้นะครับ กดเปิดไปเลย เมื่อเด้งมาหน้านี้ เขาจะให้เรากำหนดรหัสผ่านที่เราต้องการเป็นจำนวนสี่หลัก ก็ให้เราใส่ไปเลยนะครับ เมื่อใส่ครั้งแรกเสร็จแล้ว เขาจะให้เราใส่ครั้งที่สอง ให้เราทำการใส่รหัสให้เหมือนเดิมกับครั้งแรกนะครับ ใส่ไปเลย แค่นี้ครับง่ายๆ เขาก็จะเด้งป๊อปอัพขึ้นมาว่า คุณไม่สามารถดูข้อความในการแจ้งเตือน หากต้องการดูข้อความโปรดเปลี่ยนการตั้งค่าที่ตั้งค่า การแจ้งเตือน กดตกลง เห็นไหมครับ แค่นี้ง่ายๆเลย แต่ผมกดออกให้ดูนะครับ ผมจะปัดไลน์ทิ้งก่อนนะครับ แล้วให้เราเข้าที่แอปไลน์ใหม่ เห็นไหมครับ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ สี่ตัวที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่ เราก็ทำการใส่ไปเลย เห็นไหมครับ เมื่อเราใส่แล้วก็จะสามารถใช้ได้แล้ว ทีนี้คนอื่นก็จะไม่สามารถเข้ามาดูของเราได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะปิดไม่ใช้รหัสผ่านนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม กดไปที่ฟันเฟืองขวามือกดไปเลย แล้วมาที่ความเป็นส่วนตัว แล้วก็มาแตะปิดที่คำว่าล็อกรหัสผ่านตรงนี้นะครับ กดปิดไปเลย แค่นี้ครับ แล้วก็จะปิดไม่ใช้รหัสผ่านแล้วนะครับ เป็นวิธีง่ายๆไม่ยากเลย ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ